เดี๋ยวป้อนน้องด้วยลูกให้น้องด้วย
โต๊ะจะล้มลูกโต๊ะจะล้ม
น้องของ
นะ
ลงมากินข้างล่างดีๆลง ลง
พี่เชนี่คือ
ลงดีๆ
กินเป็นการละเล่นแต่น้องเมงนี่คือกินจริงจัง
จิ้มเจ็บนะ
อ่ะป้อนน้องป้อนน้อง
มาพี่เชลป้อน
จัง
มาพี่เชลป้อนน้องหน่อยค่ะ
อ้ำอ้ำน้องบอกอ้ำอ้ำ
พี่เอาตั้งไว้เฉยๆน้องจะกินได้ไหม
น้องนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปนั่งข้างพี่ให้จะกินได้อ่ะนั่งลงอ่ะน้องพี่ป้อนน้องคราวนี้น่ะป้อนน้องดีๆวันนี้พ่อแกะออกให้หมดเลย
ไม่มีหลอดแล้วลูกเอลูกเอก็ให้กินแบบ
พี่เชเอาปากคาบไงพี่เชยกยกอ่ะป้อนน้องได้กินมันเนาะเม่งนี่เอาว่าลุงไปเอาหลอดดีกว่าไหมหมดแล้ว
อืม
อืม
น้องยกไม่เป็นลูก
พี่ยังพี่แก
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันลูกโอ้ยหกหมดแล้วว้ายเปียกหมดแล้วลูกเอไม่ทันแล้ว
มือ